คือแพทอะค่ะก็ทำช่องใน TikTok มันต้องออกหน้าเยอะ หน้ามันไม่ได้แก้มมันออกเยอะ ต้องถ่ายเยอะมากๆกว่าจะได้ footage ที่เราพึงพอใจโห เล็กลงเยอะมากชอบค่ะชอบ ออกกล้องไม่ต้องกลัวแล้ว กี่ take ก็ผ่านผ่านตั้งแต่ take แรกค่ะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีคร บ
ค่ะคุณหมอพอดีว่าแพทอะค่ะอยากจะมาปรึกษาเรื่องการร้อยไหมการปรับรูปหน้าอะไรอย่างเงี้ยค่ะแต่พอดีว่าแพทอะ new กับวงการนี้มากๆเลยค่ะก็เลยอยากจะให้คุณหมอแนะนำค่ะว่าต้องปรับตรงไหนบ้างถึงจะสวยค่ะ
อืม โอเคหลักๆที่คุณแพทกังวลใจก็จะเป็นเรื่องเริ่มแบบไม่ค่อยวีไม่กระชับอย่างนี้ใช่ไหมครับ
อืมใช่
หลักๆเนาะนะครับก็จะมีปัญหาเรื่องของผิวนะครับที่เริ่มไม่กระชับอาจจะทำให้เราเห็นกรอบหน้าไม่ชัดทำให้กรอบหน้าดูไม่คม
อือหือ ค่ะ
ทำให้เวลาเราถ่ายรูปอาจจะรู้สึกไม่มั่นใจอาจจะต้องผ่านแอป
อืมใช่ค่ะผ่านประมาณสามแอปเลยค่ะคุณหมอ
เนาะ <laughs> นะครับ ครับซึ่งปัญหานี้นะครับก็จะแนะนำนะครับเป็นการร้อยไหมนะครับปรับรูปหน้านะครับเพื่อให้รูปหน้านะครับดูกรอบชัดขึ้นนะครับหน้าดูวีขึ้นนอกจากนี้นะครับเรื่องของการร้อยไหมนะครับจะช่วยเรื่องของการยกกล้ามเนื้อใบหน้านะครับทำให้กล้ามเนื้อใบหน้าเนี่ยแข็งแรงขึ้นเมื่อกล้ามเนื้อใบหน้าแข็งแรงขึ้นครับก็จะทำให้รูปหน้าเนี่ยดูสมส่วนแล้วก็ดูสวยขึ้นครับอีกครั้งนะครับเรื่องของการร้อยไหมเนี่ยการพักฟื้นนะครับน้อยกว่าการผ่าตัดดึงหน้าเยอะมากเลยครับแล้วก็ไม่ต้องดูแลแผลนานครับที่จริงแล้วเนี่ยตัวแผลเนี่ย หนึ่งถึงสอง วันเนี่ยตัวแผลก็ปิดสนิทแล้วครับ
โอ้ยเยี่ยมเลยค่ะเพราะว่าแพทใช้ชีวิตอยู่ข้างนอกทุกวันเลยค่ะจะได้แบบออกข้างนอกได้ไม่ต้องเก็บตัว
ใช่ ครับแล้ววันนี้คุณแพทพร้อมทำเลยไหมครับ
ค่ะ แน่นอนค่ะถ้าไม่ทำวันนี้จะทำวันไหนคะเราต้องสวยวันนี้ค่ะคุณหมอ
ครับ หลังจากร้อยไหมไปแล้วหนึ่งด้านนะครับจะสังเกตได้ว่าใบหน้าด้านนี้นะครับก็ดูวีขึ้นนะครับดูสลิมขึ้นนะครับเห็นขอบหน้าชัดเจนมากขึ้นนะครับอีกอย่างหนึ่งนะครับร่องแก้มเริ่มจางแล้วนะครับพอเรายกหน้าแก้มขึ้นไปทำให้แก้มข้างนี้เนี่ยดูมีมิติมากขึ้นทีเดียวเลยครับ ก็จบกันแล้วนะครับสำหรับการร้อยไหมเพื่อปรับรูปหน้านะครับต้องถามคุณแพทย์ก่อนว่าผลลัพธ์ที่ได้หลังทำเป็นยังไงบ้างครับ
คือสุดยอดมากเลยค่ะคือหน้าเล็กลงมากๆเลยแล้วก็หน้ายกกระชับสุดๆเลยค่ะร่องแก้มนี่ก็หายไปหน้าดูเด็กลงแบบนึกว่าตัวเองอายุยี่สิบ
ครับก็สำหรับใครนะครับที่อยากมีหน้าเรียวๆกรอบหน้าคมๆนะครับหน้าเด็กลงอย่างคุณแพทนะครับก็อย่าลืมนะครับมาร้อยไหมที่ The Hourglass Clinic นะครับสำหรับใครที่มีข้อสงสัยนะครับหรือข้อสอบถามนะครับทักมาหาแอดมินที่ทาง contact ของทางคลินิกได้เลยนะครับสำหรับวันนี้นะครับผมหมอเซนลาคุณแพทลาไปก่อนพบกันใหม่คราวหน้านะครับสวัสดีครับ
คือถ้าใครลังเลนะมาร้อยเลยคือมันดีจริงๆครั้งเดียวคือเอาอยู่เอาทุกอย่างอยู่ทั้งแบบแก้มทำให้หน้าเรียวร่องแก้มอะไรอย่างเงี้ยค่ะคือครั้งเดียวได้หมดเลยหน้าเด็กลงด้วย